เมื่อจอดรถเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาทำการทดลองกันแล้วครับ เราได้แจกของที่ได้รับข้อมูลมาให้กับพวกเขาคนละอย่าง รายการสิ่งของที่ได้รับข้อมูลมาก็คือสิ่งเหล่านี้ครับ
คิดว่าจะโดนไหมน้อง ฮะ
ไม่โดนแน่นอนครับ
เอาทำไมล่ะน้อง มั่นใจมากเหรอ
ก็เวลาฉีดไอ้นี่เนี่ยกลิ่นเหล้าในปากมันก็จะหายไปนะครับแล้วจะโดนได้ยังไงล่ะครับ
อ๋อ อ๋อเลยน้อง
ถ้ากินไอ้นี่เนี่ยเครื่องวัดแอลกอฮอล์คงวัดอะไรไม่ได้ครับ
ไม่โดนแน่นอนครับแต่จะทำให้อิ่มซะก่อนนะสิ
ผลที่ออกมาจะเป็นยังไงนั้นเราจะลองมาทดสอบกันดูครับ อย่างแรกเครื่องดื่มลดแก๊สในกระเพาะอาหาร เมื่อผู้ร่วมการทดลองดื่มเรียบร้อยแล้ว
เป่าเลยน้อง
ลองเป่าที่เครื่องดู ตัวเลขก็วิ่งขึ้นไปอย่างรวดเร็วครับ ตอนนี้เขาถูกยกเลิกใบขับขี่และต้องถูกจับแล้วครับ ผลจากเครื่องวัดได้เท่าไหร่กันครับ
ได้ 0.117% ครับ
แม้แต่ผู้ร่วมการทดลองยังงงกับผลที่ออกมาเลยครับ ตอนนี้รู้สึกยังไงครับ
ผมไม่ได้ดื่มเหล้ามานะครับเมื่อวานก็ไม่ได้ดื่ม ไม่ได้ดื่มจริงๆครับ แปลกจริงๆ
ต่อไปเป็นน้ำยาบ้วนปากครับ
มาเป่า
น้ำยาบ้วนปากยิ่งทำให้ตัวเลขวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมครับ ตอนนี้ใบขับขี่ของเขาถูกยกเลิกแถมยังต้องถูกจับและปรับอีก5ล้านวอนหรือประมาณ 120,000 บาทครับผลที่ได้คือเท่าไหร่ครับ คราวนี้คือสเปรย์ดับกลิ่นปาก
พ่นให้ทั่วปากเลยนะครับได้ครับ
เมื่อพ่นจนทั่วปากแล้ว ก็ลองมาวัดกันดูครับ
อีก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 พอ
ตอนนี้ผลที่วัดเรียกได้ว่าทำลายสถิติจนไม่น่าเชื่อครับวัดได้เท่าไหร่กันครับ
เท่าไหร่ครับ
0.241% ครับ
นอกจากถูกยกเลิกใบขับขี่แล้วต้องถูกจับและปรับอีก5ล้านวอน นอกจากนี้เครื่องดื่มบำรุงกำลังวัดได้ 0.019% นมวัดได้ 0% ขนมเกล็ดน้ำแข็ง วัดได้ 3% ยาสีฟัน วัดได้ 0%
คนที่ได้ศูนย์เอามือลงครับ
จากผลการทดสอบ น้ำยาบ้วนปาก เครื่องดื่มลดกรดในกระเพาะอาหารสเปรย์ดับกลิ่นปากทำสถิติสูงสุดในการวัดค่าแอลกอฮอล์คือวัดได้มากกว่า 0.05% ครับ แม้ว่าจะไม่ได้ดื่มเหล้าแต่หากมีปริมาณแอลกอฮอล์มากขนาดนี้ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วล่ะครับ ทั้งสามคนมองตามเพื่อนๆไปอย่างตาละห้อย
เป็นไปได้ไง
เป็นไปแล้ว
งงนะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
อิจฉาเพื่อนๆครับแล้วก็รู้สึกแซดเสียใจมากครับ
เสียใจครับ แล้วงงมากเลย โอ้
เพื่อเป็นการปลอบใจพวกเขาเราจะให้พวกเขาได้วัดปริมาณแอลกอฮอล์กันอีกครั้ง วิธีการทดลองเป็นอย่างนี้ครับ เราจะใช้น้ำยาบ้วนปากเครื่องดื่มลดกรดในกระเพาะอาหารสเปรย์ดับกลิ่นปากในการทดลองเหมือนเดิมแต่จะวัดผลหลังผ่านไปแล้ว2 นาทีครับ ทั้ง3คนที่ทำหน้าเศร้าเมื่อกี้ขับรถโกคาร์ทด้วยความสนุกสนาน และเมื่อผ่านไปครบ2 นาทีแล้ว ว่าแต่ผลการวัดจะเปลี่ยนแปลงไหม สถิติก่อนหน้านี้ของเครื่องดื่มลดกรดในกระเพาะอาหารคือ 0.117% ครับแต่เมื่อวัดอีกทีหลังจากผ่านไป2 นาทีแล้ว ลดเหลือ 0.003% เท่านั้นครับ
มันแปลกมากเลยครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆนะครับเนี่ย
ต่อไปเป็นสเปรย์ดับกลิ่นปาก สถิติก่อนหน้านี้คือ 0.246% แต่เมื่อลองเป่าอีกครั้งเหลือ 0.008% ครับ น้ำยาบ้วนปากก็ลดลงจาก 0.106% มาเป็น 0% เลยครับ ใช่แล้วครับ เมื่อดูบันทึกการวัดปริมาณความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ที่หลงเหลือในช่องปากของสเปรย์ดับกลิ่นปากเป็นระยะแล้ว ความเข้มข้นหลังการใช้ทันทีอยู่ที่ 0.171% แต่เมื่อผ่านไป1 นาทีก็ลดลงเหลือ 0.028% ซึ่งความเข้มข้นจะลดลงเรื่อยๆและเมื่อครบ6 นาทีเครื่องวัดปริมาณแอลกอฮอล์จะไม่ตอบสนองครับ คงไม่มีใครใช้สิ่งเหล่านี้เป็นข้ออ้างหรอกนะครับ